ฝุ่น PM 2.5 เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งอย่างหนึ่งนะครับ ฝุ่น PM 2.5 มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดมะเร็งปอดได้มากถึง 1 ถึง 1.4 เท่าเลยนะครับ สาเหตุที่ฝุ่น PM 2.5 เป็นสารก่อมะเร็งได้เพราะตัวฝุ่น PM 2.5 มีขนาดแค่ 2.5 ไมครอน เล็กมากๆ เล็กน้อยกว่าเส้นผมเราเป็นหลายเท่านะครับ ที่สำคัญคือมันเล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และตัวฝุ่น PM 2.5 นี้เมื่อมันลอยเข้าไปจนถึงหลอดลม จนถึงถุงลมเราเลยนะครับ มันจะแทรกซึมผ่านเส้นเลือดเข้าไปในเนื้อปอดเราเลยครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ป้องกันไว้ มันก็จะเข้าไปทำให้เกิดมีการอักเสบของเซลล์ของเนื้อปอดเราเลยครับ มีการอักเสบจนกลายพันธุ์บริเวณตัวยีน หรือว่าเนื้อเยื่อของเนื้อปอดจนกลายเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะถ้าเราได้รับสาร PM 2.5 ไปในปริมาณมากๆ แล้วก็นานมากๆนะครับ ร่างกายเราจะสู้ไม่ไหว แล้วก็จะกลายเป็นมะเร็งปอดในที่สุด และจากการรวบรวมข้อมูลของคนที่เป็นมะเร็งปอด โดยเฉพาะมะเร็งปอดที่สัมพันธ์กับ PM 2.5 นะครับ เป็นมะเร็งชนิด ที่เรียกว่าชนิดต่อมครับ หรืออะดีโนคาร์ซิโนมา โดยพบว่าคุณผู้หญิงมีโอกาสจะเป็นมะเร็งปอดชนิดต่อมนี้มากกว่าผู้ชายนะครับ ที่สำคัญคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้ว เมื่อได้รับ PM 2.5 เข้าไปเพิ่ม ก็จะเสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับ และมีการวิจัยค้นพบว่าตัวฝุ่น PM 2.5 เป็นสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่งร้ายแรงเท่ากับการสูบบุหรี่เลยนะครับ ในการก่อให้เกิดมะเร็งปอด โดยถ้าได้รับสาร PM 2.5 แค่ 22 ไมโครกรัมเข้าไปเนี่ยจะเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ 1 มวนเลยนะครับ แม้ว่ามะเร็งปอดส่วนใหญ่จะเกิดจากการสูบบุหรี่ แต่พบว่า 1 ใน 10 ของผู้ป่วยมีสาเหตุมาจากมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 ที่ทำให้เกิดมะเร็งปอด เกิดได้อย่างไรมาฟังครับ ในทุกๆ 600,000 เซลล์ในปอดจะมีการกลายพันธุ์กลายเป็นมะเร็ง ถ้าเราหายใจเอาฝุ่น PM 2.5 เข้าไปเรื่อยๆสะสม โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เพราะ PM 2.5 มันจะไปกระตุ้นเซลล์ให้มีการกลายพันธุ์และพัฒนาไปเป็นมะเร็งปอด รวมถึง PM 2.5 ยังทำให้เกิดการปล่อยสารอินเตอร์ลิวคิน ซึ่งกระตุ้นเซลล์ทำให้มีการกลายพันธุ์และก็พัฒนากลายเป็นมะเร็งปอดได้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปก็คือฝุ่น PM 2.5 กระตุ้นให้เซลล์กลายพันธุ์เป็นมะเร็งปอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องสวมแมสป้องกันอย่างมิดชิด ถ้าในสภาวะภูมิอากาศวันนั้นมีฝุ่น PM 2.5 นะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ จากใจหมอย้งครับ